สวัสดีค่ะมาพบกับเบอร์พูอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาไขข้อข้องใจสำหรับ 3 คำถามที่คุณลูกค้าอยากรู้สำหรับสระว่ายน้ำเขียวอีค่ะ
สำหรับสาเหตุหลักนะคะที่ทำให้เกิดสระเขียวก็จะมีอยู่ 5 สาเหตุหลักก็คือ 1. การฆ่าเชื้อโรคในสระน้อยเกินไปนะคะ กรณีที่เราใส่คลอรีนไม่เพียงพอต่อปริมาณน้ำนะคะ หรือว่ากรณีที่สระลูกค้าเป็นสระเกลือ แล้วก็อาจจะมีการรันระบบเกลือไม่สมบูรณ์หรือว่าใส่เกลือน้อยเกินไปนะคะอันนี้ก็เป็นสาเหตุหลัก สาเหตุที่ 2 คือค่า pH ที่ผิดปกตินะคะ ค่า pH ก็คือเป็นค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำในสระว่ายน้ำนะคะ ค่า pH ที่มีความเป็นกรดมากเกินไป หรือว่าเป็นด่างมากเกินไปนะคะ จะทำให้ เชื้อโรคหรือว่าแบคทีเรีย หรือว่าตะไคร่นะคะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ก็เลยจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดน้ำเขียวขึ้นค่ะ 3นะคะ ชั่วโมงการกรองที่ไม่เพียงพอนะคะ ชั่วโมงการกรองที่ไม่เพียงพอนะคะ ก็อาจจะทำให้การกรองเศษใบไม้หรือว่าเศษฝุ่นที่อยู่ในสระว่ายน้ำนะคะ ไม่เพียงพอจนทำให้สระไม่ได้รับการฆ่าเชื้อหรือว่าไม่ได้รับการทำความสะอาดอย่างเพียงพอค่ะ ข้อ 4 นะคะ การทำความสะอาดที่ไม่เพียงพอหรือว่า ทำความสะอาดสระว่ายน้ำน้อยเกินไปนะคะ ก็จะทำให้เกิดปัญหาในการสระเขียวได้นะคะ เนื่องจากเวลามีคนใช้สระทุกวันนะคะ ก็จะมีสิ่งสกปรกเนาะ จากคนหรือว่าจากสภาพแวดล้อมจากใบไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อ 5 นะคะ สภาพแวดล้อมนะคะ เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดน้ำเขียวค่ะ เช่นสภาพแวดล้อมสระว่ายน้ำที่มีใบไม้อยู่ข้างสระนะคะ แล้วก็ช่วงที่มีฝนตกนะคะ เป็นช่วงหน้าฝนมีปริมาณน้ำฝนเติมเข้ามาในสระ แล้วก็อย่างช่วงนี้นะคะที่มีปริมาณฝุ่น PM มากนะคะ ก็จะทำให้เกิดสระเขียวแล้วก็สระขุ่นได้ค่ะ
1คือตรวจสอบค่า pH และค่าคลอรีนในสระว่าอยู่ตามมาตรฐานหรือเปล่า ถ้าไม่อยู่ตามมาตรฐานก็ต้องใส่คลอรีนและปรับ pH ให้อยู่ค่ามาตรฐาน ข้อ 2 เช็คทรายกรองว่าเกินอายุการใช้งาน 2 ปีหรือยัง ถ้ายังไม่เคยเปลี่ยนก็ควรทำการเปลี่ยนทรายกรอง เพื่อปรับน้ำให้มันใสยิ่งขึ้น ข้อ 3 ถ้าน้ำเขียวปริมาตรที่มองไม่เห็นพื้นหรือเขียวเข้มก็สามารถทำการตกตะกอนด้วย Speed Flok โดยที่ปรับ pH ให้อยู่ค่าเป็นกลาง ถึงจะใส่ Speed Flok ได้ ในการตกตะกอนก็อาจจะใส่ตกตอนเย็นครับ ตอนเช้าก็ดูดทิ้ง ข้อ 4 ในกรณีที่น้ำเขียวใส เขียวใส ไม่มากก็สามารถช็อกคลอรีนได้ โดยที่ใส่ปริมาตรคลอรีนเยอะกว่าเดิมประมาณสัก4 เท่า แล้วก็ run ระบบทิ้งไว้สัก 2-3 วัน น้ำก็จะดีขึ้น
วิธีการป้องกันสระไม่ให้น้ำเขียวหลักๆมันก็มีอยู่4วิธีครับหนึ่งคือการวัดค่าน้ำไม่ว่าจะเป็นเกลือค่า pH ค่าคลอรีนให้อยู่ในระดับมาตรฐานอยู่ตลอดเวลาเช็คอาทิตย์ละไม่น้อยกว่า1ครั้งครับข้อ2เช็ค ระบบเครื่องกรองถังกรองปั๊มเครื่องเกลือให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่พร้อมใช้งานเสมอข้อ3การทำความสะอาดสระว่ายน้ำนะครับผมทำอย่างน้อยอาทิตย์ละ1ครั้ง เช่นการขัดการดูดตะกอน การตักใบไม้เป็นประจำทุกวันเพื่อให้สะอาดใสครับผมแล้วก็ข้อ4การเติมเคมีเพิ่มเติมในเชิงการป้องกันนะครับเช่นสวิมคลีน หรือว่าถ้าตะกอนมากๆเราก็ใช้สปีดฟอกในการตกตะกอนครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ต้องการปรึกษาหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นนี้ได้เลยนะคะ